ชีพ จรรโลงชีพของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย ที่มีชีวิต ได้ดื่มได้กินได้ใช้ ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยาจรณะสัมปันโน สุคโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโกปะ และสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงได้ดื่มได้กินได้ใช้ได้อาบ วันนี้ลูกหลานมาลอยกระทงเด้อ กระทงบูชา สัมพุทธัสสะ สาธุ สาธุ องค์พระแม่คงคา สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยติทัง จัต ชีพ จรรโลงชีพของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย ที่มีชีวิต ได้ดื่มได้กินได้ใช้ วัน 12 วันลอยกระทงตามประเพณี ลูกขอนางเสงี่ยม สุริวงศ์ขันธ์ ขอติ สวากขาโต ภะคะวะ สัตถา เทวมนุสสานัง พุทโธ กรรมเด้อ กรรมอันใดที่ลูกหลาน นางเสงี่ยม สุริวงศ์ขันธ์ ได้ทำไม่เหมาะ หรือว่าทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างก็ใช้พระแม่คงคา วันนี้เป็นวันเพ็ญเดือน จากพระแม่คงคา ไป ติปิโส ภะคะวา ขอสวดมนต์และไหว้บูชา ทั้งไหว้บูชาเด้อ พระแม่คงคา ทั้งไหว้บูชา ทั้งขอขมา ธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทู เด้อ ในวันนี้วันลอยกระทง วันนี้เป็นเดือน 12 เด้อ ขอขมากรรมจงยกโทษ ยกโทษอโหสิกรรม โอปนยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต ไป ไปเด้อ ไป การบูชาพระแม่คงคาเด้อ จ้าพระแม่คงคา ไป ติปิโสภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวะเด้อในวันนี้วัน ลอยกระทงมัน เป็นเดือน12เด้อขอขมากรรมจงยกโทษ ยกโทษอโหสิกรรมคาในวันนี้เป็นวันลอยกระทง มันเป็นเดือน10ขมา องค์พระแม่คงคา กรรมเด้อ กรรมอันใดที่ลูกหลาน นางเสงี่ยมสุริวงศ์ขัน ได้ ทำไม่เหมาะภะคะวะติสวา คาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโก กาลิโกเอหิปัสสิโกขมา องค์พระแม่คงคา และสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงได้ดื่มได้กินได้ใช้ได้อาบ วันนี้ลูกหลานมาลอยกระทงเด้อ กระทงบูชา ยาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิโออุชุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโน ภะคะวะโตภะคะวะติสวะ คาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโก กาลิโกเอหิปัสสิโก ติโสภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ที่เป็นบุญคุณที่มีคุณต่อโลก ที่มีคุณต่อสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลาย ที่มีคุณ เลี้ยง จากพระแม่คงคา ไป ติปิโสภะคะวา วันนี้เป็นวันดีลูกขอขมา ขอขมากรรมต่อแม่คงคาเด้อขอบพระคุณที่เลี้ยง ชุบชีวิตมนุษย์ภะคะวะโต สาวกสังโฆอาหุนยขมา องค์พระแม่คงคา สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะพระสอง ก็จะมาขอขมา บูชาพระแม่คงคาเด้อ ที่ได้ให้ นโยอัญชลีการณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ กรรมเด้อ กรรมอันใดที่ลูกหลาน นางเสงี่ยมสุริวงศ์ขัน ได้ ทำไม่เหมาะไป ไปเด้อ ไป การบูชาพระแม่คงคาเด้อ ลูกหลานขอกราบไหว้บูชา มา ขอขมาต่อองค์ แม่พระคงขมา องค์พระแม่คงคา กรรมเด้อ กรรมอันใดที่ลูกหลาน นางเสงี่ยมสุริวงศ์ขัน ได้ ทำไม่เหมาะ สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จัต ให้แก่ลูกแก่หลานเด้อ หากลูกหลาน ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ ควร ต่อพระแม่คงคาก็ขออโหสิกรรมให้แก่ลูกหลานจ้า ตังเวทิตาโพวิญญูหีติสุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัต เป็นกระทงบูชาพระแม่คงคา ตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสปุ จ้าพระแม่คงคา ไป ติปิโสภะคะวาตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโกปะ ลูกหลานได้กินได้อาบได้ใช้เด้อ ได้กินได้อาบได้ใช้ ชำระร่างกาย ภะคะวาติสวากขาโต ภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก กาลิโก เอหิปัสสิโก สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ เป็นกระทงบูชาพระแม่คงคา โยปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญัก จา ตังเวทิตาโพวิญญูหีติสุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู ที่เป็นบุญคุณที่มีคุณต่อโลก ที่มีคุณต่อสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลาย ที่มีคุณเลี้ยง ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา ติโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิ นุตตโร ปุริสะธัมมสารถิ สัตถา เทวมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวา นะคะ มีคุณให้ดื่มให้กินให้ใช้ ลูกหลานได้กินได้อาบได้ใช้เด้อ ได้กินได้อาบได้ใช้ ชำระร่างกาย โอ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโน ภะคะวะโต วัน 12 วันลอยกระทงตามประเพณี ลูกขอนางเสงี่ยม สุริวงศ์ขันธ์ ขอ นุตตโร ปุริสธรรม